ดูดูดูสิเธอ ดูมันทำกับคนแก่ ตัวเองขี่หลังม้าสบายใจเฉิบ ส่วนคนเฒ่าคนแก่เดินตากลมตากแดดตามหลังไป เมื่อหลานเห็นดังนั้น ชาวบ้านนินทาก็บอกตาเอาเรามาขึ้นกัน ดูซิว่าจะมีใครนินทาว่าร้ายเราอีก ก็พากันเดินต่อไปไปผ่านหมู่บ้านที่สาม หมู่บ้านที่สามชาวบ้านก็ไม่ว่าจะนินทาอีก โถโถโถ เจ้าม้าผู้น่าสงสาร เจ้านายเจ้าเนี่ย กระจิตกระใจทำด้วยอะไร ทำไมขี่หลังกันมาทั้งสองคน หลังเจ้าคงแทบหักแล้วสิ ทั้งหลานทั้งตาเมื่อได้ยินอย่างนั้นก็ลงมาเดิน เราเดินดูสิว่าจะอย่างไร เดินกันไปถึงหมู่บ้านที่สี่ หมู่บ้านที่สี่นี่ไปกันใหญ่เลย ทั้งนินทาทั้งหัวเราะเยาะ <laughs> ดูสิ ไอ้ตากับหลานสองคนเนี้ย มันช่างโง่เง่าเต่าตุนซิจริง มีม้าแท้ๆทำไมถึงจูงเดิน ตากับหลานก็เลยกระซิบกระซาบกันว่าตาเราเดินกันมาก็หลายหมู่บ้านแล้ว ทำไม คนถึงนินทาเราแม้เราจะเปลี่ยนขึ้นม้าบ้างลงม้าบ้าง เราอธิบายไป มากไปก็สองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองดีกว่าตา หลังจากนั้นทั้งตากับหลานก็ขี่ม้ามุ่งหน้าไปบ้านญาติ ท่านสมาชิกทุกท่านครับ คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกนี้นะครับ แม้เราจะทำดีๆอะไรเขาก็นินทาทั้งต่อหน้าและลับหลัง ดังนั้นแล้วเราไม่ควรเอาคำนินทาของเขามาใส่ใจเราเพื่อให้เราทุกข์แต่เขาสนุกสบาย ผมขอยกคำกลอนบทประพันธ์ของท่านสุนทรภู่ ในเรื่องพระอภัยมณีเพื่อให้ไม่ให้ทุกท่านเจ็บช้ำระกำใจนะครับ ที่กล่าวว่า อันนินทากาเลเหมือนเทน้ำ ไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดไปกรีดหิน แม้แต่องค์พระปฏิมายังราคิน คนเดินดินหรือจะสิ้นคนนินทา